ศิลปะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ สามัคคีประชาชนครับ อยู่กับผมสมบูรณ์ทองโบราณครับ วันนี้เราได้รับเกียรติจากท่านสสสว อุบลศักดิ์บัวหลวงงามจากลพบุรีครับ สวัสดีครับท่าน
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับพี่น้องประชาชนครับ
ท่านครับก่อนอื่นเราก็ขอน้อมส่งเสด็จ สู่สวรรคาลัยนะครับ บอกว่า พระพันปีหลวง หรือแม่ของแผ่นดิน ในฐานะที่ท่านอุบลศักดิ์เป็นนักการเมือง เคย รับเสด็จอยู่นับครั้งไม่ถ้วนเนาะ
คือทุกปีครับ
ครับ <laughs> ทุกปีทำไมถึงทุกปีอ่ะ
และ ก็ผมต้องเข้าเฝ้าตอน วัน ประสูติหรือเขาเรียกวัน พิธีต่างๆเนี่ยผมก็ฐานะ เป็นทั้งสส
ครับ
เป็นทั้งสว ก็ผมเนี่ย ส่วนใหญ่จะถูกบัญชีเกณฑ์ไม่ได้เกณฑ์แล้วมาว่าอยู่ใกล้ก็ประจำ
ครับ
แม้แต่ไปฟังดนตรีหลังจากทำพิธีเสร็จก็มานั่งฟังชมดนตรีในหลวงรัชกาลที่
ครับ
9ในพิธีการต่างๆเยอะ และโดยเฉพาะยิ่งเนี่ยฐานะที่เป็นประธานการกลางกลุ่มเกษตรกรแห่งประเทศไทย
ครับ ครับ
ท่าน ห่วงใย วิสุทธิราษฎรของเกษตรกร
ครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งศูนย์ศิลปาชีพเนี่ยที่ท่าน เป็นผู้ที่เริ่มตั้งแต่ต้นจนถึงปัจจุบันเนี่ยก็ทำให้พี่น้องเกษตรกร ทั้งประเทศได้เป็นตัวอย่าง
ครับ
และเรื่องน้ำเรื่องที่ดินที่ทำกิน เรื่องทำสวนใน เขตภาคเหนือเนี่ย
ครับ
นะ เมื่อก่อนนี้ พวก กะเหรี่ยงก็ดีหรือพวก ที่ปลูกฝิ่น
ครับ
ท่านก็เสด็จ แม้แต่ว่า ในดงในป่าภูเขาลำเนาไพรท่านก็เสด็จไม่ได้เกรงกลัวเลยแม้แต่ต้องข้ามน้ำ
ครับ
ข้ามห้วยข้ามหนองคลองบึงท่านก็เสด็จตาม ในหลวงรัชกาลที่ 9มาโดยตลอด
ครับ ครับ
ส่วนผมในฐานะที่เป็นประธานก็มีโอกาสได้เข้าเฝ้าบ่อยครั้ง
ครับ
หลายๆหน้าที่ ครับ
และพระองค์ก็ เคยตรัสนะพระองค์บอกว่า พระองค์นี่ปลูกป่า ถือว่าพระองค์เป็นป่า ในหลวงเป็นน้ำ <laughs> แล้วก็มีครั้งหนึ่งนะท่านบุตรสาวผมเห็นพี่น้องตอนนั้นตื่นตัวกันมากคือ ธงพระองค์พระราชทานธงปลูกป่า ป่าก็คือชาวบ้านแต่ละบ้านภาคอีสานนะ หรือลพบุรีอาจจะเหมือนภาคอีสานหรือไม่ก็ไม่ทราบได้อีสานนี่จะ มีหมู่บ้าน แล้วก็จะมีที่สาธารณะ เขาเรียกว่าสวนสาธารณะ ซึ่งเป็นป่าน่ะ เป็นที่ทำเลเลี้ยงสัตว์ อาจจะมีสัก100 ไร่200 ไร่300 ไร่เป็นต้น และทีนี้ พี่น้องประชาชนก็เอาป่าทั้งหมดนี่ ไปถวายให้สมเด็จพระราชินีเราหรือพระพันปีหลวง พระพันปีหลวงก็พระราชทาน ธง ก็เรียกว่าธงพิทักษ์ป่า พี่น้องประชาชนก็ดูแลกันอย่างดีเลยนะคนที่เป็นหมอสมุนไพรก็ไปเก็บสมุนไพรในป่านั่นแหละ แต่ถ้าต้นไม้มันใหญ่ใหญ่มากๆแล้วนี่100-200 ปี ถ้ามีคนยากคนจน หรือวัดวาอารามอยากจะไปต่อเติมกุฏิพระ ก็มีมติร่วมกันทั้งหมู่บ้านแล้วก็ตัดแล้วก็เลื่อยแบ่งกัน
ก็ต้องยอมรับความจริงว่า ทุกจังหวัดทุกภาคที่มี ภัยพยันตรายทั้งหลายท่านก็เสด็จ
ครับ
แม้แต่ภาคใต้ที่มีการรบท่านก็ไปเสด็จ
ครับ
ส่งเสริมอาชีพให้ทุกคนมีอาชีพเพิ่มขึ้น
ครับ
ไม่ว่าแต่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือที่มีการสู้รบในแนวความคิดกันนั้นเนี่ย
ครับ
ท่านก็เสด็จไม่ได้หยุดได้หย่อน นะผมถามว่าจะมี ใครอีกไหมในโลกนี้เนี่ย
ครับ
ที่จะ ห่วงพี่น้องประชาชนของท่านเนี่ย
เออ
นะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยตอนที่ท่านเสด็จในหลวงจะเสด็จกลับ ไปต่างประเทศนั้นเนี่ย
ครับ
ท่านก็ต้องบอกประชาชนว่า ถ้าประชาชนเนี่ยที่ประชาชนบอกว่ากลัวในหลวงจะไม่กลับไงก็บอกอย่าลืมคนไทยเนี่ยและราษฎรเนี่ยท่านก็บอกถ้าราษฎรรักท่านเนี่ยท่านก็ต้องรักราษฎรท่านก็ต้องกลับมา
ครับ เอา
เราต้องยอมรับความจริงว่า ผมว่าหาไม่ได้แล้วสตรีในโลกนี้ผู้นำเนี่ย มีประเทศไหนบ้าง ที่สามารถดูแลประชาชนของพระองค์เนี่ย เหมือน
โอ้
เอาทั้งโลกอะประเทศไหนบ้าง
โอ้เก่งมากนะ
เสี่ยงทุกสิ่งทุกอย่างไปหมด ไม่ว่าข้ามน้ำข้ามทะเลไม่ว่าป่าดงภูเขาลำเนาไพรลุยหมด นะแม้แต่นักการเมืองของเราในปัจจุบันหรือที่ผ่านมายังไม่แสดงความรักประชาชนแบบพระองค์ท่านเลย
ครับ
มีนักการเมืองคนไหนบ้างที่ลุยแบบ
พระองค์ช่วยทุกคนเลยนะ สังเกตท่านเวลา พระองค์เสด็จต่างจังหวัด มันก็จะมีพี่น้องเอาดอกไม้ใช่ไหม เอาดอกไม้บ้างบางคนก็ผ้าขาวม้าบ้างบางคนก็ผ้าถุงอะไรต่างๆนี่ ถวายให้พระองค์ และก็มีบางส่วนพี่น้องเขียน ความทุกข์ความยากของตัวเองลงไปนะว่าตัวเองเป็นโรคโน้นป่วยเป็นโรคนี้บางคนก็บอกว่ายากจนค้นแค้นทางอะไรต่างๆนี่ทำเป็นจดหมาย
ท่านรับหมด
เล็กๆส่งให้พระองค์ก็รับ เสร็จไม่นานนะ ภายใน 2-3 วันน่ะ ผู้ว่าก็ต้องให้นายอำเภอมาถามละ
อย่างเงี้ยโดยเฉพาะ
ว่าอ้าวใครป่วยเป็นอะไรอ้าว ในหลวงพระราชินีรับเป็นในคนไข้ ส่วนพระองค์
ราษฎรในชนบทแม่บ้านหรือกลุ่มเกษตรกรเนี่ย
ครับ
ก็เรียกผ้ามัดหมี่
ภาพมัน
พัดหมี่เนี่ย ท่านก็ทั้ง สนองพระองค์ ทรงแต่ง ไปโฆษณาทั่วโลกนะทุกคนก็ยอมรับ
แล้ว พระองค์ก็ใส่เองเลยนะ
ใส่เองด้วย
เด็กใส่เอง
<laughs> และอย่างลพบุรีผมเนี่ยบันหมี่เนี่ยและผ้ามัดหมี่ แต่จะทำเป็นประเพณีทำพูดง่ายว่าเป็นอาชีพรายได้ให้พี่น้องประชาชน
ครับ
แม้แต่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็เช่นเดียวกัน
อืม
ทอผ้ามัดหมี่
ครับ
สิ่งต่างๆเหล่านี้นั้นเนี่ย ครบสูตร
อืม
ไม่ว่าไม่มีแหล่งน้ำก็ไปหาแหล่งน้ำ
ครับ
ไม่มีที่ทำกินก็ไปหาที่ทำกินให้
ครับ
นะมีปัญหาด้านอาชีพพระองค์ท่านก็ ลงพื้นที่อย่างเห็นเป็นรูปธรรม
ครับ
และเห็นไหมครับว่านักการเมืองไทยไม่กล้าไปนะแต่พระองค์ท่านเสด็จหมด นะไม่ว่าภูเขา ขนาดไหนหรือพยานอันตรายต่างๆแต่เห็นแล้วว่า สมัยก่อนสู้รบทางความคิดในภาคตะวันออกเฉียงเหนือรุนแรงมากท่านก็เสด็จ
ครับ ครับ
ใช่ไหมเหมือนสกลนครเนี่ยที่เป็นแหล่งท่านก็เสด็จ
ที่จริงนะ สองพระองค์นี่ ไปพบประชาชนมากกว่าคนที่เป็นนักการเมืองเป็นนายกไทยเลยเนาะ
มากกว่านักการเมืองผู้ มากกว่าผู้นำประเทศหรือผู้นำนักการเมืองดีกว่าเอาพูด
ครับ
ตรงประเด็นเลย
ครับ
เอาถามว่ามีไหม วันนี้อยู่บนของคอยงาช้างหมดวันนี้กำลังจะทำให้บ้านเมืองล่มจมเห็นไหม
เออ ครับ
ไป ประเทศมาเลเซียก็ถามว่าวันนี้โดนต้มไหม
เออ ก่อนจะโดนต้มเด ผมขออนุญาตพูดเรียกส่วนตัวหน่อยได้ไหม
ได้
เกี่ยวกับในพระราชินีเกี่ยวกับพระพันปีหลวง
ครับผม ครับผม
มีครั้งหนึ่งท่าน อันนี้พูดมาแล้วขนลุกเลยนะผมไม่เคยพูดที่ไหนเลยนะ นี่พูดกับประชาชนกับท่านอุบลศักดิ์เป็นครั้งแรก ผมเป็นคนที่ได้รับคำชมจาก พระพันปีหลวง เรื่องก็มีอยู่ว่าที่จังหวัดยโสธรก็ มีการต่อสู้ทางด้านอาวุธและก็มีฐานที่มั่น ต่อมาก็เอาละมีการเลิกลากันไป ก็ต่างคนก็ มาเป็นคนไทยด้วยกัน ไม่ต้องมีพรรคคอมมิวนิสต์แล้วพรรคคอมมิวนิสต์ไม่มีแล้ว ก็ปรากฏว่าที่บ้านน้อมเกล้า น้อมเกล้าก็เป็นชื่อพระราชทานนะ บ้านน้อมเกล้านี่แต่ก่อนเป็นฐานที่มั่น อยู่ตรงบริเวณภูสาดอกบัว อาจารย์ ท่านอุบลศักดิ์ก็น่าจะนึกออก ภูสาดอกบัวอยู่รอยต่อระหว่างอำเภอดอนตาลจังหวัดมุกดาหาร กับอำเภอเลิงนกทาจังหวัดยโสธรที่ท่านเคยไปปราศัยน่ะ ก็ปรากฏว่า พี่น้องประชาชน ไหนๆก็ เอาละ สงบเรียบร้อยแล้วนี่ ก็ไม่รู้จะไปอยู่ที่ไหนก็อยู่ที่นั่นแหละ เอาฐานที่มั่นเป็นหมู่บ้าน พระราชินีพระในหลวงก็ตั้งชื่อให้เป็นบ้านน้อมเกล้า ตอนบ้านน้อมเกล้าทีนี้ตอนนั้นผมเป็นผู้แทนราษฎรไปเป็นสส และวันนั้นเป็นวันเปิดประชุมสภาผู้แทนราษฎรด้วยก็คือสสก็มีที่ประชุมสภาใช่ไหม ถามว่า พระองค์ก็เสด็จไปที่บ้านน้อมเกล้า แต่ผมไม่ไปถามว่าผมไม่ไปต้อนรับเพราะอะไรเพราะผมมีหน้าที่ต้องประชุมสภา ปรากฏว่าท่านเอ้ยตอนนั้นนะ มีงบประมาณสส ให้ทุกคนใช่ไหมล่ะ ผมก็ได้งบประมาณถามว่าผมไปทำอะไร ถ้าจะไปทำถนนมันก็ได้ไม่กี่เส้น ใช่ไหมครับ ผมก็เลยแบ่งสรรปันส่วน ทุกหมู่บ้านได้เหมือนกันได้เท่ากัน จะบ้านเล็กบ้านใหญ่ได้เท่ากันมี3หมู่ก็เอาไป3หมู่ คือผมทำอะไรข้อที่หนึ่ง ตอนนั้นโทรศัพท์ก็ไม่มี ผมก็เอางบประมาณงบสสนั่นแหละเอาไปซื้อไอ้ วิทยุ ให้กำนันผู้ใหญ่บ้าน รุ่นอย่างดีเลยนะมอโตโรล่าอย่างดีรุ่นตกไม่แตกอะ ซื้อให้ผู้ใหญ่บ้านไม่พอก็ต้องนายอำเภอด้วยผู้ว่าด้วยใช่ไหมครับก็จะติดต่อหากันโทรฟรี นี่ข้อที่หนึ่งข้อที่สอง เวลาแขกไปไทยมาเนี่ย เก้าอี้ไม่มีนั่งก็ซื้อเก้าอี้พลาสติกอย่างดี มีเก้าอี้แล้วไม่พอก็ต้องมีเต็นท์ด้วยเวลาหน้าฝนใช่ไหมครับหรือหน้าแดดออกก็เต็นท์อย่างดี เอาเป็นต้นกันแล้วกันนะ ก็ซื้อให้ทุกอย่างทุกหน่วยงานได้หมดแม้แต่ศาลยังซื้อ ไอโอลิมเปีย ไอเครื่องพิมพ์ดีดขนาดใหญ่สมัยก่อนมันไม่มีแบบนี้คอมพิวเตอร์ไม่มีก็ซื้อให้ศาลด้วยโรงโทรทัศน์อะไรได้หมด โรงเรียนก็ได้ทุกแห่ง ทางผู้ใหญ่บ้าน ทางกำนัน ก็บอกว่าให้ไปเอาเต็นท์ มาต้อนรับประชาชนใช่ไหมเพราะว่าพระราชินีไปก็ทุกคนมาทั้งดนตุงดนตันยโสธรมาหมดแหละไม่รู้กี่พันกี่หมื่นคน และเก้าอี้ ไอ้นายอำเภอก็สั่งเลยนะกำนันผู้ใหญ่สั่งไปว่าเอาเก้าอี้ทุกหมู่บ้านที่สสสมบูรณ์ ซื้อให้นะ เอามาต้อนรับแขกกันเต็ม เต็นท์ผมเขียนว่าอย่างนี้ท่านผมเขียนทุกอย่างว่าภาษีประชาชน เสนอโดยสสสมบูรณ์ทองบุราณ ตอนนั้นน่ะพระองค์ก็นั่งอยู่ก็มีคนอยู่นั่งใกล้ๆก็ต้องเป็นผู้ว่านายอำเภอเจ้าของพื้นที่ใช่ไหมครับ ปรากฏว่านายอำเภอหลังจากจบงานนี้นะนายอำเภอไปเล่าผมฟัง นายอำเภอบอกว่าสส ตอนนี้เป็นสส สสมบูรณ์ สมเด็จพระราชินีนะ พระองค์ มองเห็น ชื่อที่เต็นท์อ่ะเต็นท์มันก็เยอะนะเป็นพันเต็นท์นั่นแหละ บอกเอ๊ะสมบูรณ์นี่ เขาเข้าใจพูดนะ เขาเขียนว่าสส เขาเขียนว่าภาษีประชาชน เสนอโดยสมบูรณ์ทองโบราณ และเก้าอี้ก็เหมือนกัน อันนี้ก็เหมือนกันเขาเข้าใจทำนะ และเข้าใจพูดด้วย แล้วทีนี้นายอำเภอเขาบอกว่า พระเจ้าข้าเนี่ยก็ว่าไปนะนายอำเภอเขาบอกว่าแล้วบังเอิญสสสมบูรณ์นี่ไม่ได้มาต้อนรับ เพราะ ประชุมอยู่สภา พระองค์ก็บอกว่าก็ถูกแล้วเขามีหน้าที่ประชุมเขาเป็นสส พวกเราก็มีหน้าที่ไปดูแลราษฎรไปเยี่ยมราษฎร อันนี้ก็เป็นครั้งแรกที่เราให้ฟังนะครับ
ก็ช่วงนั้นนี่ก็ พื้นที่ผมเช่นเดียวก็เป็นผู้แทน
ครับ
ทั้งเต็นท์ทั้งศาลาพัก ผู้โดยสาร นะทุกอย่าง
ครับ
ครบเลยไม่ว่าหอใจข่าว งบประมาณที่ให้สสผมจำได้ว่า
ครับจำได้
เราได้คนละประมาณ 20-25 ล้าน
ต
ตอนนั้นได้ฮะ
อนของผมได้20
แล้วก็จะมีงบพิเศษอีก ทั้งรถขยะ ส่วนที่มีอบต.หรือค่ายทหารทั้งหมดเนี่ยจะมี รถที่ ของงบประมาณตรงนี้
ครับ
ทุกค่ายทหารผมมีหมดเลยเป็นรถขยะเก็บขยะมีทุกค่าย
โอ้ให้ทหารขับเอง
และก็ทุกอบต.เพราะในเขตทหารนั้นเนี่ยส่วนใหญ่รถขยะเข้าไม่ได้เพราะบ้านพักมันเตี้ย
อ๋อ
สายไฟมันเยอะแยะไง ก็ใช้รถขยะเล็กเนี่ย
ครับ
ที่ยกได้
ครับ
ของผมมีทุกหน่วยเลยแล้วเทศบาลไหนหรือสุขาผมก็จัดให้หมดเต็นท์เนี่ยทุกตำบลเนี่ยเรียกทุกวัด
ครับ
มีทุกวัด แล้วก็ศาลาพักร้อนก็กับทุกพื้นที่ แล้วก็หอใจข่าวด้วยเมื่อก่อนพี่ใหญ่บ้านกำนันเนี่ย จะเรียกประชาชนประชุมก็หอใจข่าวอันนี้ จำได้ว่า ช่วงนั้นน่ะ กฎหมายเปิดช่องให้ผู้แทนราษฎรเนี่ย ทำความเดือดร้อนประชาชนให้ประชาชนได้
ครับ
ก็ต้องกราบเรียนด้วยความเคารพจริงๆว่าวันนี้ นึกขึ้นได้ว่าสมัยตอน ไอ้เขมรแดงอ่ะ ที่ฆ่าพี่น้องประชาชนหนีเข้ามาประเทศไทยเป็นแสนแสนคนพระองค์ท่านก็ไม่กลัวเลย
ครับ พระองค์ไปด้วย
ท่านเสด็จไปเลยไปถามความทุกข์ร้อนเดือดร้อนใช่ไหมให้อยู่อาศัยให้กินเห็นไหมวันนี้
ไป
ไอ้ผู้
มีนักข่าวฝรั่งถามนะว่าพระองค์ทำไมต้องทำขนาดนั้นพระองค์ตอบว่า มันก็เป็นเขาก็เป็นเพื่อนมนุษย์ เราก็ต้องมีเมตตา
เนี่ยเขามีจิตใจอันสูงส่ง เพื่อมนุษยธรรมเนี่ยนี่ของจริง
ครับ ใช่
แต่ว่านี่ผู้นำเขมรมันเขาเรียกอะไรเนรคุณ อันนี้เราไม่ว่ากัน
ไอ้ฮุนเซนมันไม่ใช่ผู้นำมันโจร
ก็เพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องเห็นภาพว่าวันนี้ ทั้งสองพระองค์เนี่ย
ครับ
ทั้งชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ไม่ว่าศาสนาใดก็ตามเนี่ย ท่าน ถือว่า ทุกคน
เป็นเพื่อนมนุษย์
เป็นเพื่อนมนุษย์หมดอันนี้ต้อง และหายากอยู่เนี้ย
และมีเรื่องหนึ่งนะผมจำได้ว่าพระองค์เคยตัดออกมาแล้วพระองค์ก็ แล้วก็ทรงพระสวนด้วย ยิ้ม ยิ้มนี่เป็นสัญลักษณ์ของพระองค์เลยเนาะ
เอ้า
พระองค์บอกว่าประเทศไทยดูไปมันก็แปลกๆนะ มองไปพระองค์ว่า มองไปอันนี้ก็เป็นวัด อันนั้นก็เป็นโบสถ์ อันนี้ก็มัสยิด เราก็อยู่ด้วยกันด้วยความสงบร่มเย็น น่าจะเป็นประเทศเดียวในโลก พระองค์พูดตอนนั้น นี่คือสิ่งที่พระองค์ทำ และก็มีเรื่องหนึ่งเรื่องขำๆมีนักข่าวตอนนั้นพระองค์เสด็จต่างประเทศ ก็มีนักข่าวถาม พระเจ้าอยู่หัว ถามว่าพระองค์ทำไม พระองค์ไม่ค่อยชอบยิ้มเลย ในหลวงก็ มีอารมณ์ขันด้วยกันก็ชี้ไปที่ พระราชินีนั่นไง คนนั้นเลยยิ้มแทน นี่ไงยิ้มของฉันคนนั้น อ้าว
โอเคก็โอเคครับ
ก็
ก็
พอสมควรนะเป็นเรื่องเป็นราวที่ต้องยอมรับพระองค์ รักพระสงฆ์นิกรทุกคน และรักมนุษยชาติทุกประเทศด้วย
ทุกชาติศาสนาไม่มีรังเกียจท่าน
ครับ
ดูแลอย่างเสมอภาค
ครับ
เห็นไหม เกิดการสงบความเห็นแยกความเห็นแย้งทางการเมืองไม่ว่าภาคใต้ภาคเหนือ
ครับ
ภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็สามารถลงตัวด้วยพระองค์
พระองค์ไม่แบ่งเขาแบ่งเรา
เนี่ยเพราะวันนี้เนี่ยก็อยากให้ พี่น้องประชาชนเนี่ยไม่ต้องแบ่งเขาแบ่งเรา
ครับ
แบ่งคนที่มีอุดมการณ์ไปทำงานเพื่อประชาชน ก็จะเห็นว่าวันนี้เรากังวล ว่าวันนี้ ผู้นำประเทศเนี่ย ถูก ทำต้มหรือเปล่า ก็เห็นว่าที่ไปมาเลเซียนั้นจากที่ติดตามข่าวนั้นเนี่ย
ตกลงไป
ไปทำอะไร
นาย กไปที่มาเลเซียท่านอุบลศักดิ์ขยายความให้พี่น้องฟังหน่อยว่าตกลงไปแล้วไปทำอะไรได้อะไร
ไม่ได้อะไรเลยมีแต่เสียเปรียบ
เสียอะไรได้อะไร
ถามนะวันนี้เนี่ย
ไปทำอะไรก่อน
เบื้องต้นไปก็มันต้องถามพี่น้องประชาชนยกตัวอย่างเช่นนะครับ วันนี้เนี่ย โดยเฉพาะยิ่ง แร่ท่านก็เห็นว่าประเทศไทยมี ประเทศจีนเนี่ยมีมากที่สุด ตอนหลังก็ไม่ขายให้ อเมริกา
อ๋อมันมีแร่นี่ครับขยายความที่นิดหนึ่งแร่ภาษาฝรั่งเขาเรียกว่าแร่เอิร์ธ
แต่เอิร์ธเนี่ย
ภาษา ทั่วไปเขาเรียกว่าแร่หายาก ประเทศไทยก็มีอยู่ถึงเท่าไหร่ล่ะ 13,000 ตัน 13,000 ตัน
อย่างน้อย
เราเป็นอันดับที่6ของโลก อันดับที่2นี่เป็นอเมริกาอเมริกามีอยู่ 45,000 ตัน คำว่ามีแปลว่ามันอยู่ใต้ดินนะ
เอาเพราะฉะนั้นนิดนึง
ยังไม่ได้ขุดขึ้นมาใช้
และถามทำไมอ่ะ ต้องไปเอาเพื่อนบ้านประเทศเพื่อนบ้านมาเป็นพยานหลักฐานว่ามันทรัพยากรของคนไทย และคุณมีสิทธิ์อะไรที่จะมา บังคับขู่เข็นว่า จะต้องขายให้เขา เห็นไหมฮะในเนื้อหาจริงๆ <laughs> คือคำพูดเนี่ยเลี่ยงบริว่า ต้องขุดเอาทรัพยากรของเราไปขายเราจะเก็บไว้ขายเมื่อไหร่มันเรื่องของเรา
คือท่านอุปสรรคก็จะบอกว่าถ้าเป็นประเทศจีนเนาะ
เห็นไหม อ้าว
ประเทศจีนกับประเทศรัสเซียนี่เขา ก็มีจริงมันก็มีทั่วโลกนั่นแหละแต่ที่มีมากจริงๆก็คือประเทศจีน ประเทศจีนนี่ เขามีแต่เขามีกติกาว่าเขาจะไม่ขายให้ใคร เขาจะไม่ขายแร่หายากที่อยู่ในประเทศจีนนะ ให้ใครทั้งสิ้น
ก็เหมือนฟังว่า จริงๆในการทำนิติกรรมสัญญาระหว่างประเทศเนี่ยหรือทรัพยากรเนี่ย หลักการต้องขออนุญาต รัฐสภาต้องขอความเห็นชอบ อันนี้คุณไปอ้างเหตุผลว่า แค่มติครม.ก็พอคุณจะเอาคม.มาขายทรัพยากรของชาติได้ยังไง นั่นประการที่สำคัญ
อ๋อ
มันไม่มีสิทธิ์คุณ MOU จริงอยู่ MOU ภาษาทางกฎหมายเรียกว่าสัญญาจะร่วมมือกันก็ที่ดินทรัพยากรของคนไทยและคุณมีหน้าที่ไปตัดสินใจคุณไม่ถามประชาชนเหรอเหมือน MOU เนี่ย43 กับ 44 เนี่ย
ครับ
คุณจะถามประชาชน คุณจะเลิกไม่ได้ถามประชาชนแต่นี่คุณทำไมไม่ถามประชาชนก่อน มันจะไหวไหมล่ะ วันนี้เรียกว่าเสียค่าโง่ โดนเรียกหลอกเอาไปต้ม ขณะเดียวไม่ต้มเปล่านะ ยังจะไปตกลงจะซื้อเครื่องบินอีก80 ลำ เงินเท่าไหร่ 18,800 ล้านเหรียญ ผมถามเป็นเท่าไหร่อ่ะ เป็นเงินเท่าไหร่ และเงินภาษีประชาชนก็คุณไปบอกว่าตกลงว่า
เออเนาะ
คุณเนี่ย จะสงบศึกจะเอาอาวุธทั้งสองประเทศ ออกจากกันไม่ให้อยู่ในชายแดนแล้วคุณจะขายซื้ออาวุธไปทำไมอ่ะ
อ๋อ ท่านอุบลศักดิ์กำลังจะบอกว่า ที่ไปเซ็นที่นายกไปเซ็นกับ รับปากกับทรัมป์นี่ตกลงมันย้อนแย้งกันใช่ไหมมันขัดแย้งกัน
มัน ก็วันนี้ทรัมป์บอกว่าให้สงบ ศึกดีกว่าพูดง่ายๆเลิกรบให้อาวุธไม่ต้องมีอาวุธหนักมาอยู่ใกล้กัน
เลิกรบกันซะ
และคุณจะซื้ออาวุธหนักทำไมอ่ะแล้วงี้คุณถูกต้มไหม แล้วเงินภาษีใครถ้าเอาเงินคุณไปซื้อผมไม่ว่าแต่นี่เป็นเงินประชาชนและประชาชนขนาดนี้กำลังอดอยากพี่น้องประชาชนไม่ว่านักเรียนจะเรียนหนังสือไม่มีเงินรักษาพยาบาลไม่มีเงิน
ครับ
และถามคุณจะเอาเงินภาษีของเขาเนี่ยเอาไปซื้ออาวุธให้กันเหรอ
มีตัวเลขออกมาด้วยนะท่าน บอกว่าทางรัฐบาลไทยก็คือนายกนั่นแหละ นายกนี่บอกว่า พูดกับทรัมป์ว่า จะซื้ออาวุธ ด้วยคำว่าอาวุธในที่นี้หมายถึงว่าจะซื้อเครื่องบินทั้งหมด80ลำ
อะไรจะไปรบกับใครอ่ะ
80 ลำเป็นเงินถึง 18,800 ล้านเหรียญอเมริกา
อ้าวแล้วถามวันนี้
ผมก็เลยถามว่าเอ้าแล้วนายกได้ถามครม.หรือยังถามรัฐมนตรีคลังหรือยังถามทหารหรือยัง
คุณต้องบอกวันนี้ประเทศไทยถ้ารัฐบาลชุดนี้อยู่ต่อไปล้มละลายแน่ ขณะนี้เป็นที่รู้อยู่ว่า
เออ
ประชาชนทั้งประเทศมีหนี้สาธารณะ 15 จุดเศษล้านล้าน
ครับ
และ หนี้สาธารณะที่รัฐวิสาหกิจ 45 จุดล้านล้าน รวมไปเสร็จ รวมแล้ว 19 จุดล้านล้าน แต่งบประมาณแผ่นดินมี 3.678 ล้านล้าน กี่เท่าของงบประมาณ
อืม
ถามวันนี้คุณจะปล่อยให้บริหารประเทศไปได้ไง นักการเมืองที่อยู่ในสภาเนี่ย คุณทำอะไรคิดยังไง คุณเป็นตัวแทนประชาชนไหม
อ๋อ
หรือหวังแต่ตำแหน่งตัวเองผลประโยชน์ของตัวเอง
ท่านอุบลศักดิ์กำลังจะมองไปว่า ธรรมดาการ
รับไม่ได้ไง
จะใช้จ่ายอะไรก็ตามมันต้องเป็นงบประมาณใช่ไหมล่ะ
ต้องงบประมาณ
มันต้องผ่านสภาผ่านครม.ผ่านสภาผ่านข้าราชการประจำมา
คุณไปสร้างเงื่อนไขได้ไงอ่ะ
แล้วยังไปทำสัญญากับเขา
ผมไม่เห็นด้วย พี่น้องประชาชนก็ต้องไม่เห็นด้วย
ขนาดรองประธานสภาพิเชษฐ์เชื้อเมืองพานงบประมาณไม่กี่ตังค์เองที่จะอบรมน่ะก็ยังถูกออกจากราชการ
ไม่ได้มีตังค์ งบประมาณแค่ มีเจ้าหน้าที่ทำเรื่องแปรยติให้ส่วนของรัฐสภา
ครับ
และประธาน จริงๆคือผู้รับผิดชอบคือท่านประธานรัฐสภา
ครับ
มอบให้รองประธาน
ครับ
และก็ ระหว่าง วาระสองแปรยติ ก็มีคนท้วงติงเขาก็ยกเลิกไปแล้ว เมื่อยกเลิกไปแล้วความผิดยังไม่สำเร็จ เมื่อยังไม่สำเร็จนึกออกไหม
ถ้าเป็นกฎหมายอาญาก็ยังไม่สำเร็จ
เอ้าความผิดยังไม่สำเร็จก็เหมือน เขาตั้งใจจะไปฆ่าในกอ แต่กลับบ้านไม่ฆ่าความผิดก็ไม่เกิดใช่ไหม
ไม่เกิด
ไม่เกิด และถามวันนี้ทำไมมีความผิด ลงโทษ 8 10 ปี ห้ามใช้สิทธิ์
แต่ตามคำสั่งนี้กฎหมายนี้เขาไม่ถือว่าเป็นการลงโทษ
เอ้า ไม่ใช่ถามว่าเพียงแต่คิดเบื้องต้น
เพียงแต่ไม่มีสิทธิ์ลงเลือกตั้ง
และเขาก็ยกเลิกแล้ว
ครับ
ในขณะเดียวกันเนี่ยมาตรา144ที่คณะรัฐมนตรี กรรมาธิการ
ครับ
และสส
อืม
และก็สว ที่ลงมติไปแล้วนั้นเนี่ย และความผิดสำเร็จแล้ว ถามเมื่อไหร่ล่ะ จำนวนทั้งหมดเนี่ยทั้งชุดเนี่ย555 คน ประกอบด้วยสส309 คนสว175 คน และกรรมาธิการที่เป็นบุคคลนอก71 คน
ครับ
ณวันนี้อยู่ที่ปปช.แล้ว
อืม
เสด็จน้ำแล้ว เหลือแต่เพียงแต่ปปช.เนี่ยจะส่งให้ศาลเมื่อไหร่
ครับ
ตามหลักกฎหมาย
ศาล
รัฐธรรมนูญ
รัฐธรรมนูญ
ศาลมูลเมื่อส่งเมื่อศาล
ถ้าส่งแล้วศาลรัฐธรรมนูญต้องพิพากษาให้แล้วให้เสร็จภายใน15
ลง
วัน
หนึ่งเมื่อลงรับ ปั๊บ ศาลก็จะวินิจฉัยว่าจะรับหรือไม่รับส่งจดหมายลงรับก่อนนะตามระบบราชการ
ครับ
ศาลก็จะมาวินิจฉัยว่า จะรับวินิจฉัยไหม ถ้ารับวินิจฉัยก็นับตั้งแต่วันนั้น15 วัน
อืม
15 วันศาลก็จะพิจารณาวินิจฉัยว่าผิดหรือถูก ถ้าผิด ก็
ก็พ้นสภาพ
พ้นสภาพแต่ถ้ารับปั๊บ
ถ้าผิด
ก็ยุติปฏิบัติหน้าที่ทั้งหมด
ถ้าศาลรับก็
ห
หยุดปฏิบัติหน้าที่
ยุดปฏิบัติหน้าที่จนกว่าศาล15 วัน ถ้าศาลวินิจฉัยว่าผิด ก็ จบภารกิจ10 ปีแบบพิเชษ
กี่คนนะ
555 คนทั้งสภา
555 คนแบ่งเป็นสสอยู่309 คน เป็นสวถึง175 คน
กรรมาธิการอีก
และเป็นกรรมาธิการงบประมาณอีก71 คน
อันนี้ก็ต้องรับผิดชอบ
รวมแล้วก็เป็น 555
และกฎหมายเขียนอีก คุณต้องชดใช้ค่าเสียหายที่เอาไป อายุความให้ภายใน20 ปี คุณต้องชำระถ้าคุณไม่ชำระคืน ศาลก็จะบังคับคดี บังคับคดีถ้าระหว่างกลางทางที่คุณมีเงินมีทรัพย์สมบัติ และ คุณชอบเรียกอะไร ยักยอกเอาเงินไปเล่นแร่แปรธาตุ
ก็ติดคุกสิ
เอ้าดีไอก็เอาอีกเขาเรียกอะไร โดนกฎหมายดีไออีก
ครับ
ถูกไหมล่ะ โดนอีกเรื่องหนึ่ง
ต้องต้อง
เพราะวันนี้เนี่ย
ต้อง
ประชาชนนี่เห็นไหมว่า ในทางการเมืองเนี่ย ผมว่านักการเมืองจิตใจไม่ปกติ ทุกคนก็ระแวงว่าจะโดนเมื่อไหร่
อืม
และจะทำงานไปได้ยังไง
ครับ
กับมีหนำซ้ำเนี่ยรัฐบาลที่เข้ามาตามเงื่อนไข5ข้อ โดยขัดรัฐธรรมนูญอีกเช่นเดียวกัน
ครับ
คุณเป็นการเลือกตั้งนายก เขาห้าม มีคนมาบังคับขู่เข็น เป็นเอกสิทธิ์ของสส แต่เมื่อคุณทำสัญญาตกลงกันว่า คุณต้องทำตามเงื่อนไข ต้อง
ทำตามเงื่อนไข
ตามเงื่อนไขแต่ถือบังคับ ถูกไหมว่า4 เดือนต้องยุบ กฎหมายที่ขัดรัฐธรรมนูญคุณมีบังคับให้เขายุบได้ไงอ่ะ ถ้าไม่ยุบ
ท่านอุบลศักดิ์กำลังจะบอกว่าไอ้สสนี่ตามรัฐธรรมนูญเนาะเขาตัวนายกนี่เขาเป็นได้จนถึงไอ้
4 ปี
เขามีกำหนดอยู่แล้วตายตัวอยู่แล้วแต่งานนี้นี่ นายกเป็นนายกที่อยู่ภายใต้บังคับ ของคนที่เป็นสสว่าคุณเป็นได้เท่านี้เท่านี้นะเป็นเกินไม่ได้
ไม่มีอิทธิพลสั่งการได้แม้แต่ในพรรคก็มีบังคับ ที่จะให้สส
อ๋อ
ถ้าเรื่องนายกเป็นอิสระ ถ้าคุณ ตามที่คุณคิด
ท่านกำลังจะบอกว่าตอนนี้นายกเป็นนายกที่ผิดกฎหมายว่างั้นเถอะ
คือจะผิดหรือไม่ผิดก็มันไม่ชอบด้วยรัฐธรรมนูญ
ก็นั่นแหละผิดกฎหมาย
<laughs> เอ้าคือจังหวะศาลจะสั่งไง
<laughs> ครับ
เพราะนั้นวันนี้เนี่ยและยังไปทำนิติกรรม ที่ทำให้บ้านเมืองหายนะอีก
ครับ
ไปสร้างเงื่อนไขให้ประเทศล่มจมอีก เห็นไหมครับ
เอาเราพักสักครู่กันไหม
โอเคครับ
เพราะว่าความผิดของรัฐบาลชุดนี้มันเยอะมาก พักสักครู่ครับ